สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานโคราชโซล่าเซลล์นะครับผม วันนี้อยู่ที่อยุธยานะครับผมกับงานชุดแท้งน้ำหอสูงนะครับผมกับโคกหนองนาโมเดลนะครับอันนี้เป็น <coughs> โคกหนองนาของลูกค้านะครับผม วันนี้พื้นที่ทั้งหมดน่าจะประมาณ เจ็ดไร่นะครับผม <coughs> วันนี้ก็ลูกค้าก็จะขุดเป็นโคกหนองนาหมดแล้วนะครับพวกนี้ ส่ง <coughs> ของเราก็จะเป็นงานมาติดตั้งหอถังแท้งน้ำนะครับผมอันนี้จะเป็นถังขนาด สามพัน ลิตรสองใบนะครับ ดันอันนี้ก็จะเป็นตัว สระน้ำนะครับที่จะใช้ดูด น้ำเพื่อที่จะทำการเกษตรนะครับตัวนี้ก็จะเป็นหอถังนะครับ ตอนนี้วันนี้ก็ทีมงานเราขึ้นยกโครงขึ้นแล้วเซตนี้ตัวหอถังจะสูงเป็นพิเศษนะครับผมจากพื้นดินถึง ก้นถังจะอยู่ที่ แปด เมตรนะครับแล้วก็ถึงหลังคานี่ก็จะอยู่ที่ สิบเมตรห้าสิบนะครับข้างบนแล้วก็จะเป็นแผงโซล่าเซลล์นะครับเดี๋ยวเราจะใส่ งานโซล่าเซลล์ข้างบน นี้ พื้นที่นะครับลูกค้าปรับ พื้นที่ได้ค่อนข้างเสมอแล้วนะครับ ของเราก็จะ ทีมงานก็กำลังทำงานกันอยู่นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นงานบันไดวนนะครับสวยๆเลยนะครับ ซึ่งก็จะมีราวกันตกนะครับลูกค้าไว้เดินชมวิวได้นะครับข้างบนสวยงามเลย นะครับ งานแข็งแรงคุณภาพแน่นอนครับผม นะครับ ท่านใดสนใจนะครับผมอยากได้งานดีๆงานคุณภาพก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับผมโคราชโซล่าเซลล์ที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง สอง สี่ แปด แปด หก สองนะครับผมขอบคุณครับ